ไหม เขาจะดูไซอิ๋ว ว้าว
มาป๊าป๊าจัดการให้ลูกเลย
อะไรอ่ะ เล่นก็เล่นเดี๋ย
เอามา
ก็ไปที
จ่ายตังค์ คนมาจัดการ
นี่วันนี้มาเจอแม่ครัวอันดานะคะ กระทะด้วย
นะคะเอาหนู
จับดีๆนะมันร้อนนะมันร่วงนะ
หนูเทน้ำมันใส่น้ำมัน เอาหนูทำดิเทใส่เลย นี่ไงเทใส่เอาน้ำมันเทใส่เทเลย
ใส่น้ำมันก่อนที่จะทอดไข่อะลูก
เทเยอะๆ บีบได้ไหมนะ เออบีบมันดิ
อ๋อ
เออ
ระวังระวังโดนเตาร้อน
ให้น้ำมันเดือด
อ่าทำไปต่อ
ให้มันเดือดก่อน
ตอกไข่ด้วย เอาให้ทำอะไรนี่ทำอะไรน่ะ
เจียวไข่อย่างเดียว
อ๋อ
กระทะลูกอ่ะ
อันดา เจียวไข่ใช่ไหมวันนี้ นั่งนิ่งเลยนะไม่เอาเลยล่ะ
นี่หนูตอกไข่ใส่ไอ้ถ้วยนี้ไว้ก่อนดิ อ่ะตอกไข่ใส่ถ้วยนี้ แล้วก็ค่อยเทข้างบนเหรอ
ตอกไข่เป็นเปล่า
ตอกไข่เลยลูก
ตอกไข่ใส่นี่ก่อน
เคาะดิเคาะก่อนแล้วก็ ระวังแตก
สองมือดิสองมือดิ
แล้วหนูก็ทำอย่างนี้
โอ้อันดา
แล้วหนูก็ติด นี่แล้วหนูก็ทำอย่างนี้นะ นี่ เอ๊ะ กระทะร้อนยังไง
ได้ยัง มันมันลื่นอ่ะ
เอียงว่ะ
อ่ะดูดีดูหนูดูดิหนูจะเล่นหนูก็ดูสิลูก แอบจับตะหลิวด้วยให้คือคือหน่อย
นี่นี่
อ่ะจับตะหลิวมาเดี๋ยวให้ให้ลุงบูนดู
อ่ะ